เวลาทุกคนเป็นมีโอกาสมาพบคุยลูกดลาลูกนัดทั้งหลายตามเดิมวันนี้กวามจริงตรงกับวันเสาร์ที่27มิถุนายน2530แมอ <c oughs> ตอนบ่ายนี้ปวยมากก็อาจจะมีโอกาสมาุยคุบลูกกลานตอนนี้อาการสะระตัวนิดหน่อยแต่พอกาสมาคุยบลูกกหลานตามปกติ เร่อว่าเป็นการเล่านิทานสำหรับเสียงลูกหลานที่รักเจงามันยาถือเป็นสำคัญแต่การป่วยของพ่อมันมีเป็นปกติเสียงคนป่วยก็ไมเใช่เสียงคนปกติในเมื่อคนไม่ปกติเสียงก็ต้องไม่ปกติอันนี้เป็นกฎธรรมดาของโลกที่รู้ก็เจวจนจตกเป็นโลกไม่เป็นอันนีจ,จัง คือมันไม่เที่ยงไม่มีการทรงตัวไม่มีความแน่นอนหรือวเป็นอย่างนั้นหรือเป็นอย่างนี้นนนทุกขงังถ้าเรายึดถือมันมากเกินไปจิตใจก็เป็นทุกข์สุวางเฉยไม่ได้มันจะเป็นอะไรก็ช่างมันอนัตตาในที่สุดมันก็พัง,ท,งทั้งหมดร่างกายก็พังเสียงก็พังทั้งทั้งนามก็พังทังหมดไม่มีอะไรเหลือ ในที่สุดเราก็ถือการวานเฉยเป็นสําคัญการที่เราพูดแบบนี้ตัท้ท่านที่เรายังป่วยอยู่ก็ว่าถ้านเองยังมีอยู่บ้างก็ควรจะทำเพราะการปล่อยการในข้างค้างจะลุกลาำทั้งหมดปล่อยการบ้านในข้างค้างเรียวิชาความรู้ในข้างค้างไม่ตรวจดูตรวจสอบไม่ครบถ้วนเมอความรู้ก็ไม่ครบถ้วนอย่างนี้เป็น เขาถือว่าเป็นอเนอภิโมงคลคำว่าอภปมงคนคือไม่ดีการงานทุกอย่างที่เราต้องทําต้องทําให้เสร็จวิชาวความรู้มีกี่วิชาต้องเรียนให้ได้เรียนให้รู้แต่รู้ดีอย่างเขาที่ใช้ได้ตามที่พระเจ้ารอกว่าต้องตัดว่า,า,านาคุลาจะกรรมันตายตัมมังระวัตมังการที่มีการงานไม่แขางค้างาจะได้เป็นอุิโมงคล ความเหนือสำหรับพ่องานนี้ไม่เกี่ยวกับนงานประจำเป็นงานอิเล็กที่แม่ก,ก็จะเป็นงานอาิเ,เล็กแต่การอาหารจิตของใจก็มันดาลูกทอะไรอาหารใจก็เป็นของเป็นเรื่องสําคัญมากที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าสัมเจ้าสันเจตนาเจตนาหานหมายความวา่าอาหารของใจความจริงริ้งก็แข็งสื้อหากรรมัด ซึ่หามารับโทษในชัดต้องกล้าว่าวันนี้มาเล่าใ้ฟังกันเป็นให้อาหารทางใจสําหรับเวลาลูกรักทุกคนแต่นิทานวันนี้จะเป็นเรื่องของดาวพระพุธหรือว่าโลกพระพุธความจริงพระพุธนี้ก็เป็นพระเสวยยุโอ,องหนึ่งในตำาราโหราศาสตร์เขาว่าว่าเป็นสมพเคระ ันก็ะหมายความว่าบุคคลใดมีพระพุทธสวอายุบุคคลนั้นจะมีความสุขเพราะว่าพระพุทธเป็นผู้ให้ความสุขแต่ว่าพระพุทธจะสวรรอียเจริงสิบเจ็ดปีในช่วงสิบเจ็ดปีไม้มีพระอื่นแทรกถ้าพระดีเข้ามาแทรกก็เสริมความสุขให้มากขึ้นได้เอ่ยพระที่มีความเล่าร้อนคำามาแทรก อา้ความทุกมาเติมในความสุขสุขบ้างทุกบ้างเยือกเย็นบ้างร่าร้อนบ้างสมมติว่าธาตุ้าท์มาแท้พระพุทธพระพุทธมีความเยือกเย็นมีความมาสุขไรทาพุทธไรท์ไรท์ราร้อนคนที่ถูกไรทิ์แท้ก็หนาวหนาวร้อนร้อนดีบ้างไม่ดีบ้างสุขบ้างทุกบ้าง้าพรแพันมาแท้พระพุทธกับพระจันทร์รักกันมากเสมอเคาะเหมือนกัน ความสุขที่ลูจาพระพุทธให้ก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าพระอังคารคือจอมเทวดาแห่งสงครามหรือที่เรียกว่าพระเจ้า,า,า,จาแห่งสงครามพระอังคารม,มีดุร้ายมากมีความได้ร้ายมากตามที่บรรดาที้รักกันหลายทุกคนทราบอยู่แล้วมนวันวาเลี่ก็จะทำให้พระสุขเจืาพระพุทธมีความเย,ยือกเย็นอยู่มีความร้อนอ,อขึ้นมา เกิดความละ่วควมสุขความทุกป,ปัปนกันถ้ามันเองพระผู้หัดเข้ามาแทรกท่านเป็นผู้ใหญ่พระพุทธมีความเยือกเย็มมีความมาสุขแล้วผู้ใหญ่เข้ามาแทรกก็ขขทำให้มีความสุขยิ่งขึ้นถ้าพระสุขเข้ามาแทรกก็มีความจะมีความสุขมีความร่ำรวยมากขึ้นถ้าพระสาวเข้ามาแทรกโกรักยิ่งอีกสาวไมเ่เติบโต คือถ้าเราโหึก็มาแทรกกับตาเป็นพันเกเรโอ้โหนี่ขี้เมาออสาไม่เก็งโตเรื่องความว่าความทุกข์เข้ามาแทรกความสุขในเมืม่อดาวแระเคราะห์้ากล่าวถึงพร,ะพ,ระพุทธว่าเป็นดาวที่ให้ความสุขียนั้นวันนี้จะไม่ดได้มาพูดถังดาวพุทธก็ต้องพูดกันได้ของความสุขที่ความสุขถ้าจะมีขึ้มนมาได้เป็นดาวลูกหลานที่รักมันต้องมีสิ่งที่มีชีวิต ความจริงดาวพระพุธนี่ถ้าตามดาราศาสตร์ในว,วันเหล่าที้จะสองกลั้งดูแต่ถ้าใช้เครื่องวิทยาศาสตร์เขาจะเห็นมันลึกกว่าก็ไม่ทราบบางทีที่บอกว่าไมดาวพระพุธไม่มีเสียงที่มีชีวิตแต่ว่าเรื่องนิทานในบรรดาลูกพระขลยัยย่าเสียงที่มีชีวิตกระจายไะเพก็อดาวนิทานทุกอย่างหนึง่งเพื่อคาดว่าวันนี้ ดาพระพุทธต้องมีเสียงที่มีชีวิตแต่ว่าทั้งหมดนี้ที่เรามาไปเรื่อยเขามีทานเขาบรดาท่านฟังก็ดีท่านผู้อ่านก็ดี <suas S 1> ah. จยมยาถือเอาเป็นตังกาถ้าถือเป็นตังาท่านจะกุ้งใจตายก็จะเล่ากันต่อไปว่าจุไรคนสวยซึ่งเรยุญากเขาห้าปีซึ่งมีความกขาได้ตัวองสำเร็จพป็นศิษย์คือพระพุทธเจ้าตามแบบพระอริยสงฺ ไม่สงสัยในความดีของท่านมีความเคารพนั่นานมากแล้วก็มีสิบใบสดมีก็หมดสิบใบสดมีความกตัญญูรู้คุณสวีดามันดาแล้วท่านผู้มีคุณวันนี้ะอยู่ไรหลังจากการทําบ้านกลางประกันบ้านสร็ดแม่โยนแม่และพุทธโลกมีก็เลื่อนผ้าและพุทธโลกที่ก็ชิมบาน เราเห็นตาดูพระพุทธรูปแล้วก็หลับตานั่นคือภาพทันภาพก็ติดใจห่อใสายกำลังใจก็เป็นสมาธิสมาธิส่งโตเป็นกำลังข้นชานในกำลังข้นชานเกิดขึ้นกำลังข้อปัญญาก็เกิดขึ้นท้านเลงที่เลี้งทั้งทั้งที่เลี้ยงเผยใจที่จิตใจที่เป็นก่อนว่าดาวพระพุทธเป็นไงเมื่อวันวานนี้เราไปดูพระดาวแพร่งคาน การคานดินชายโลกเขาเรียกว่าเท้ไปเจ้าพ so ูดเจ้าสงครามและเท้ไปเจ้าสงครามเพราะถ้าดาวอังคารเสมอมเรื่อของประเทศใดประเทศนั้นต้องเกิดสงครามไม่สงครามภายนอกกับสงครามภายในสร้างความได้ายให้เกิดขบวงชนในประเทศนั้นแต่สำหรับดวงดาวแรกขาจะมีสิ่งที่เป็นแสนยาวในภาพเรือาวุธทุกประก็รขนาทหารอยู่มาก แต่สงครามจริงๆโลกรักไม่ใช่แต่ต้องการอาวุธอย่างเดียวหรือไม่ใช่ว่าต้องการแต่ทหารอย่างเดียวหรือว่าต้องการเฉพาะทหารอาวุธทั้งสองอย่างาหารไม่ได้ <c oughs> สงครามเจ้าทองเดินไม่ได้ต้องเอาอาหารเดินฉะนั้นในสงครามต้องมีอาหารคือซากศิลป์ดะนั้นโลกแรืงคันและดาบร่งคันยังมีทองคามาก มีทองขาวมากมีเงินมากมีเพชรมิกสินดามมากและมีความสำคัญด้วยเมื่อแท้ที่มีราคาสูงสูงยินดาบแรงขันที่ว่าเป็นพลาที่การขอสงครามขอกองทัพกองทัพจะไปไหนอาหารต้องตามไปด้วยทรัพย์สินต้องตามไปด้วยถ้าขาดอาหารขาดทรัพย์สินกองทัพก็พังนั่นหมายถึงความลูกแพ้ ก็เรื่องความว่าโลกน่าอัคคานเป็มได้วยสันพาวตแม่เป็เด้วยสเบียรอาหารไม่วันเหนื่อยก็มีเะลาธิการก็มี <c oughs> แต่นี้ก็ราว่าถึงเวาประศุกรน้อเมืม่อไรคิดทบทวนไปทบทวนมาเพราะอัคคานเป็นดาวสงครามวันนี้เราอย,ยา,จากจะดูดาวพระพุทธเรคิดไว้ก่อนก่อนที่้างดูพระ พอจิตเข้าไปสมาธิสมบูรณแบบกันทายย่านยังไม่คิดว่าจะไปจิตก็หลุดไปทันทีพร้อมกับโดนใจเห็นภาพพระอยู่งหน่าแจ่มใสามากเป็นประการกรึกขณะที่จิตหลุดลอยไปก็ปรากฏว่าเป็นลอยอยู่เหนือโลกประพุทธในตอนนี้บรรดาลูกหลานที่ท่ักเจรายดีเสียงพระฉันตรัสว่าเจอิญลลกรัก ลูกมีความดีมากเรา่อทําการบ้านสนธนาที่ทำการบ้านก็ดีรับคาสั่งสอนครั้งครูบาอาจารย์ก็ดีรับคำแนะนำตักเตือนสั่งสอนระบิดามันดาก็ดีลูกสามารถรับประทานได้อย่างดีคำว่าเรืทานเปรนตรณมชาติกั้นความดีแล้วยังต่อไป <c oughs> เขาเรกนิวรณ์นิพปาว่าเป็นคนนั้นเป็นเครืีนเหล็อลยาที่ทำบรรยยัญญาใ้ถอยหลังนิวรณ์ก็คือหนึ่งความรักในรูปสวยเสียงเขาขึ้นหอมไม่ต่อยสมบัติสมบัติระหว่างเพศไอ้การูืสองอารมณ์ไม่พอใจไอการลื้สามเมื่องอการลื้สี่จิตเพ้งสร้างเกินไปไม่ยอมรับกระจดจำคำสอ,สอนไอการลื้ห้าสงสัยว่าจริงหรือไม่จริงคนหรือไม่คน อารมเลวๆอย่างนี้ไม่มีในจิตใจคนจะไหลลูกรับเพื่อรับคําสอนฉะนั้นเวลาที่บางเรือพาพระพุทธรูปอารมณ์เลวๆอย่างนี้จะไม่ปรากฏในจิตแมะอ,รอารมณ์เลหอดาดรายการไม่ปรากฏในจิตจิตก็เป็นสมาธิจิตสะอาดความเป็นทิพย์ก็เกิดกําลังให้ความเป็นทิพย์ก็เกิดฉะนั้นจนลลุลไรลูกทั้งๆที่ยังไม่คิดว่าจะมาโลกพระพุทธ แต่ก็สามารถมาถึงได้ต้งจำไม้ว่าคนที่มีความคร่องในานก็ไม่ต้องภาวนาเพ <c oughs> ียงแค่นึกว่าจะต้องการไปไหนก็ทราบอะไรก็ตามจิตชื่อรวมกำลังใจทันทีแต่ที่วันเองโดยอัตรโนรมัติจิตสีอานแล้วก็จะถึงภาคนั้นทันทีอย่างของโลกไม่อย่างช้าไปแต่ความริงก็อย่งเรือยังเร็วก็่หลายหลายคน แต่ที้นั่นก็ดีอย่างชาติไปจงยานด้วยพลกำลังใจเป็นสมาธิให้จิตสะอาดเสมอ <c oughs> นั่นคือไม่สนใจการอื่นนอกจากจับคระหรือคำภาวนาหลังจากนั้นพระท่านก็จับแล้ลูกรัก,จกนจงดูขานาดวงดาวที่เห็นมืก็เป็นโลกที่เห็นมืเป็นดวงดาวพุดก็เป็นโลกพุดคันย่าพุทธะแต่ว่ารู้ได้เบิกบานแล้ว,ลลลวความจริงโลกรักจ่รัต่างทุกคน วันพุทธนี่เาใช้คพถาทปรกฏเฉยๆแต่พุทธะที่เราแปลรู ady, เ้เ <sucks> บิกบานแล้วก็ดีรู้ก็ดีมมนก็มีาถาสังกฤคาตรโทแต่ไทยกำกับโชว์ถ้าแปลรู้ได้เบิกบานแล้วเราก็ใช้กันแค่เสมอพุทธะเหมือนกันเมื่อเมื่อพุทธเหมือนกันก็ต้องแปลรู้ได้เหมือนกันไม่อย่างนั้นนิทานเรื่องนี้ก็ไปไม่อด เราเมื่อดาวพุธเป็นดาวรูดาวรูในสมัยความองตัดอารมณ์ที่ไม่รู้แยาจงดูระดาวพุธถ้ามองดูดาวพุธแล้วก็จะรู้ทุกอย่างด้านหน้าของดาวพุธคือด้านหัวก็ถือด้านหัวก็ด้านหางด้านหัวขอนดาวพุธเป็นดาวโคโ้นแรกมาจากบ้านเรือนบุคคลและเป็นหมากลากไม้แต่ด้านหัวข้นดาวพุธอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มาก คำเมื่ออยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ไม่ใช่อยู่ชิดยังไกลจากแสงไฟงที่ห้อมแล่นดวงอาทิตย์จะไหลไหลล้านโยธรับเป็นล้านล้านโยดแต่หลายหลล้านโยดไกลมากแต่ว่าการมองโดูโล,โลรัการมองดูจากที่ไกลของใจจะเห็นว่าไกลเปงอย่างเมฆขาวก็ดีเมฆดำก็ดีซึ่ยเวลาในในอากาศถ้าเรามองจากพื้นดิน <c oughs> จะมีความรู้สึกจะมีความเห็นว่าเมฆทีติดท้องฟ้าคือฟ้าสีเขียวแล้วที่เรียกว่าสีฟ้านั่นคือฟ้าตเมฆเป็นลายจิตท้องฟ้าจริงๆแต่พอเราขึ้นเครื่องบินไปเครื่องบินผ่านเมฆไปแล้ว <c oughs> ทางควาฟก็จะสุดไกลแสงไกลสุดต,ตาของเราความจริงมันไม่ได้คิดกันเลย เพื่อนดินเหนือเมฆคล้ายแสงไกลมากมองดูแเมฆคล้ายๆกับเพื่อนดินเลนวอเมฆบนระดับทะเลแต่ทางฟ้าก็ยังสูงตามเดิมข้อนี้วั้นใดการมองสิ่งที่ไกลมันไกลจากการเอาเห็นที่ใกล้ได้ฉะนั้นโลกพทบพุก็เหมือนกันที่เขาเลยกันว่าอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์แต่ความจไม่ไกลถ้าไะว้กันไปจริงๆก็ไกลจากแสงไฟที่ร่มหอดวงอาทิตย์ห่าง นับเป็นล้านล้านยอดหรือล้าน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 ใหม่แล้วกันเนีเวลานี้ยอดเขามช้นับเป็นล้านล้านล้านไกลมากไม่ได้ใกลขนาดนั้นแต่ด้านหัวจอก็หาทางด้านดวงอาทิตย์แล้วก็ไม่พลิกไปกไกนกับโลกของเราที่เราอยู่เหมุนลู่ลค้างหัวปักในรูปเดิมฉะนั้นด้านหัวคนดาวพุธจึงมีแต่ความเร่าร้อน ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นร้อนบ้างเย็นบ้างร้อนอย่างเดียวถ้าว่า,า,า,ออาถ้าเย่นร้อนจะเผาไปเผาแางโชนแล้วไม้ก็ตกก็มห่อไม้นาณะนั้นมันร้อนร้อนขนาดต้นไม้ขึ้นไม่ได้ร้อนขนาดสิ่งที่มีชีวิตเกดอยู่ไม่ได้มันร้อนใจถ้าเข้ามาถึงตอนกลางกลางของ้นดวงดาวแลโลกกระดธดาวไระดกก็ได้หลือกระกก็ได้ตอนนี้จะมีความร้อนน้อย เลยก็ลางเข้าไปนิดหน่อยเริ่มมีความอุ่นเลยกล็ไปมากหน่อยเริ่มมีความยเ,าาเาย,ย็นเลยก็จะสุดท้ายเย็นเฉียดเป็นน้ำแข็งแฉ่ไม้ค้อนมันหนาเฉียดเกลือความร้อโลกพระพุทธเรื่อดาวพระพุทธเป็นดาวรู้เราจะรู้ได้ในสองเหตการรู้แต่ละความร้อนและค,ความเย็นความแข็งของด้านหัว เป็นที่ไม่พึงทุสมัยของใครทั้งหมดคนก็ไม่ต้องการสัตว์ก็ไม่ต้องการแม้แต่ต้นไม้หนึ่งชีวิตก็ไม่ต้องการขึ้นไม่ได้แรงจักไต้พม่ากลางกลางต้นไม้หายยากเพราะว่าความจางของความร้อนหมดไปมากก็จะเร้อนขนาดเที่ยวตะวันออกกลางมิถุนายนนั้นถูกแล้วคือจะเมีความสําคัญถูกตอนนั้นน่ะ เราพวกคนเดียวว่ามีใครกัดคอลูกรักใครจยว่าผิดก็ช่างเขาเราว่าเราถูกก็แล้วกันมันก็หมดเรื่องเรื่องวกว่าแตงกลาร้อนจัดแตร่ร้อนมึดเหลือเกินว่าแคจะเริ่มเริ่มมีกระแสน้ำนิดนิดแต่เราเหานว่า,วา,าน้ำกในทะเลคนบาไพุทธโลกพุทธในตอนนี้ก็ยังกินกันไม่ได้ราะมีคลื่นแจกกระแสดินแล้วก็ทสาย มันเคนเพราะอะไรก็ไม่ทราบแคลเปือไปใส่ก็ไม่ทราบยังกินก็ไม่ได้น้ำไม่ค,คบบวรจปกินเลยกำลังจะไปคิดว่าวัดอะไรกันหนึ่งในสามขุนดาประพุธเป็นสถานที่เราไม่ต้องการนับเจ้าหัวเข้ามาขอโทษนะสองในสามขุนดาประพุธนับเจ้าหัวโลกก็มาเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ต้องการคือแปลงคือเครียดคือความร้อนไม่เรียบร้อรเลย <c oughs> เลยจะนั่งไปเหลือตอนท้ายหนึ่งในสามของโลกประพุธเริ่มเย็นก็บวิธีน้อยและน้อยในที่สุดก็เย็นเฉียบด้านใจโลกขั้นสุดท้าย <c oughs> แต่วนะ่าขั้วโลกเหนือของเรามันเย็นเฉียบขนาดนั้นน้ําเป็นน้ําแข็งเรื่องกา,ายใครตัวและไม่ในสาดถึงเป็นน้าแข็งตลอดเวลาลเมอเมื่อแสงอาทิตย์สาดมาไม่ค่อยจะถึงแม้แสงสว่างถึง แต่ความร้อนที่มีความสำคัญมากที่สามารถละลายน้าแข็งได้มันไม่ถึงส่วนที่เป็นน้าแข็งก็ต้องเป็นน้าแข็งไปตามเดิมความเย็นเสียไปรากฏตามเดิมไม่เรื่องความวาเรามาโลกละพโลกพุดแต่ว่าโลกรู้เราก็เริู้รู้ว่าโลกแระพุดนี่มีแต่ความร้อนและความเย็นในเรื่องความร้อนเป็นหุเนผากสารสิ่งที่มีชีวิตแต่พืดพันต่าง ได้ความเย็นและลูกรักความอุ่นและความเย็นเป็นตัวสร้างสิ่งที่มีชีวิตเจ้าพืชพันธุ์ต่างๆอย่างในประเทศไทยเราในประเทศอินเดียยังไี่เกยวความร้อนเป็นประเทศสเสวรรอนไม่ร้อนเกินไปขอเราก็มีต้นไม้มีป่าไม่ก็มีแม่น้ำมีทะเลมีทั้งมนุษย์แต่ยัมีทั้งสัตว์ ก็ก่ร่องความว่าโลกพุทธก็เช่นเดียวกันตอนนี้เราจะมองดูตามจินตนาการท่านลููฟังท่านหนูอ่านจะโปรดจะลืมว่าที่เล่ามาทัองอ้งหมดห้ามถือเป็นตำราเพราะเป็นเรื่องของนิทานเอาจินตนาการคือคิดการทำการคิดดยเหตุผลในเรื่องเมื่อโลกพุทธเป็นสมุบเป็นโลกที่ให้ความสุข เสียงที่จะหนอยความสกในโลกพุทธมีหรอไม่จุไรก็มองดูไปลูกรักเส้นพระจนบอกว่าจุไรลูกรัก <c oughs> ตอนนี้เสียงไม่ดีนะลูกนะเพราะว่าตอนกลางวันป่วยมาตอนบ่ายรับแขกเสมามันแข็งต็งคอตอนนี้คลายตัวลงนิดหนึ่งแล้วเสียงก็ไม่มีความสําคัญเอาเรื่องอะไรกันตงกล่าวว่าจุไรลูกรักมองดูต่อไปสิลกูกในโลกจำพูคือโลกมนุษย ท่านลกกันว่าโลกพุทธไม่มีสิ่งที่มีชีวิตแต่ว่าถ้าโลกไหนก็ตามทีถ้ามีพืชพันธัญญาหารมีต้นไม้ต้นยาแน่ความในโลกนั้นต้องมีสิ่งที่มีชีวิตถ้าจะไม่มีชีวิตจริงๆก็ต้องเป็นอย่างโลกพระจันทร์และโลกกลางคันโลกพระจันทร์ความจริงน่าจะมีสิ่งที่มีชีวิตแต่ว่ามีสภาพแปงเปลนไปอากาศน้อยเกินไป พื้าโลกแรงขานแร้ขานมากเกินไปมีได้สองอย่างไม่ได้ว่าโลกผู้โลกพระพุทธไม่เป็นดินลูกรกไม่ใช่หินมองดูพื้นผิวของโลกมันเป็นดินบางส่วนจะเป็นหินบ้านก็หมายว่โลกเรามันเป็นหินน้อยๆไม่มีความสําคัญแต่หินจริงเป็นดินเี็ดินที่กลงมากช่วงหน้าของโลกพระพุทธเป็นดินเผาที่มีความสุข มีกลิ่นหอมมา่ถูกน้ำแต่น้ำไปไม่ถึงแน่มาตอนหลังตอนหลังไปเลยส่วนกลางไปแล้วมีความชุ่มชื้นมากฉะนั้นมองดูดินตอนหลังจะมีเป็นสีดามีความชุ่มพรืชน้ำเยื่นตอนปลายก็ชุ่มมากแม่นเมื่อมีดินชุ่มตัวล่ลูกรักด,ดูต่อไปเห็นหรือยังมีต้นยามีต้นไม้ใหญ่ มีต้นไม้ที่เป็นอาหารได้จุลไยก็ตอบว่าเห็นไรโจขา่ึงก็เลยนำมาตอนท้ายขเขาโลกระพุทธว่าจงดูตอนท้ายสิมีอะไรบ้างเธอก็ตอบว่าตอนท้ายท้ายมีสภาพหนาวจาัดมีน้ำม,มาก,ม,ากมีสภาวะเป็นน้ำแข็งเยอะท่านก็ตอบว่าถูกน้ำส่วนท้ายทั้งหมดเป็นน้ำแข็งทั้งหมด ก็เลยกวว่าเดินมัน่าแข็งกันได้ไม่ตองโกน่้่งแข็งอะไรแล้วไม่ตองโก้น่น่งแข็งยึดมันแข็งจริงๆเลยเนื่อชมไปรอบๆก็ทราบสภาพคามกข็มเป็นจริงต่อมาพระธแนะนําโยไรว่าโยไรล,ลูกรักลงไปส่วนหนึ่งในสามของโลกพระพุทธด้านท้ายน้อยใกล้กับไปดวงตาจริงชัดโยไรก็ปฏิบัติตามนั้น เป็นลอยอยู่เหนือพื้นโลกประมาณหนึ่งกิโลเมตรแล้วก็ถามว่าเห็นอะไรทีอย่างเธอก็ตอบว่าเห็นทุกอย่างเจ้าค่ะเป็นหญ้าเล็กๆก็มองเห็นเป็นไม้ใหญ่ก็มองเห็นอาคารบ้านเรือนก็มองเห็นถนนเพืนท,ทางก็มองเห็นแม้โลกนี้จะมีความสุขเหลือเกินเป็นไม้เขียชื่อไปหมดหาที่แห้งแข็ง เป็นแรงจากรนโลกมนุษย์ไม่มีโลกนี้น่าจะมีความสุขถ้าพุทบอกว่าถูกแล้วอลมนีอโลกพุทธเป็นโลกสมรรถตามตามพระเสวยโลกของโหราศาสตร์ก็ยังว่าถ้าพระพุทธเสวยอายุบุคคลใดบุคคลนั้นจะมีความสุขแต่ที่โลกพุทธจริงๆก็โลกที่มีความรู้เขาจมีความสุขถ้าอย่างนั้นจุลไรโลกรักลงไปต่ำเราไปยืนใกล้พื้นดิน แต่ไม่ต้องลองดินเพราะเดินที่ดินเราเดินช้าเราจะอากาศเป็นประกันภารนที่เคลื่อนที่ก็เราเราไปอยู่ไปตารกังใจนึกเมื่อขึ้นลงมาจำแรกท่านถามว่าทไเรเห็นไหมไม่ใลูกเจ้าก,ก็ับทนให่เห็นเจ้าค่ะท่านถามว่าเห็นได้ไรเจ้ามองเห็นท่านหนถนานสวยสดก็งามมากแค่คันหลังใหญ่ คล้ายลาวัดมุงกันเบื่อนแด,ง,ดงจัดสีสดสวยไม้จะมีบ้านคนเป็นที่อาศัยแต่เปด้ที่น้าสงศ์ใสแว่นเรียนหลังใหญ่ที่เรียกว่าคลายสลามเป็นแบบทรงไทยมองลงไปก็มีสวนต้นหมกดอกไม้มีต้นกลวยมีต้นอ้อยมีมะพร้ามมีทุกอย่างทุกอย่างตามที่โลกมนุษย์เรามีเธอก็ไปทดนถามออกเสมอเป็จินสีโลกนี้เหมือนโลกเราหรือเจ้าค่ะ แต,แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างคล้ายโลกเราแล้วเหมือนไม่ได้โลกนี้โลกนี้ก็มีความสุขกับโลกชมพูที่เราอยู่มากหลังจากนั้นเพื่อนะพื่อนมือผ้ากระสุงจัดว่าจุไรลูกรักเราคุยกันเพลินไปและซึ่งเวลาเลยสามสิบนาทีต่อไปนี้พ่อจะขอให้สักนิดหนึ่งเป็นการให้น้ําพักผ่อนสักหน่อยหนึ่งคนตังก็จะเมื่อยคนอานก็จะเมื่อยพักสักนิดห่ง ละต่อไปรรมะต่อคนใหม่เขาตอนนี้ก็กควายถุกสวัสดีพิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลเจ้มีแบดลูกรักประทังทุกคนสวัสดี